เรียนเชิญ สามกลุ่มด้วยกัน ท่านดร.วิชาญอินศรีสว่างนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาการวิจัยการ
แม้แต่ครั้งที่มี สำคัญนะครับในการเสริมสร้างองค์ความรู้เชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เป็นประธานในการแถลงข่าว
หลักสูตรก็มีเป้าประสงค์ในการที่จะ ให้เป็น ที่มาทำความรู้จักเข้าใจกัน ระหว่าง ภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็พี่น้องเกษตรกร เพื่อที่จะมาทำประโยชน์ ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ที่จะทำให้การค้าขายของภาคเอกชนในด้านที่เกี่ยวกับสินค้าเกษตรดีขึ้น แล้วก็ประโยชน์ที่จะเกิดกับพี่น้องเกษตรกร ในแง่ที่พอเอกชนเข้ามารู้จัก แล้วก็เข้าใจการทำงานของภาคการเกษตรมากขึ้น ก็จะเข้าใจหัวอกของพี่น้องเกษตรกรแล้วจะได้ไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรที่เราหวังว่าแล้วก็ มาช่วยเหลือกระทรวงเกษตรในการสนับสนุน เกษตรกรในมิติต่างๆ เราก็หวังว่าจะมีความร่วมมือกันกับกระทรวงเกษตรอย่างเป็นรูปธรรม มากขึ้นมากขึ้นในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการทำการวิจัยร่วมกันระหว่างกระทรวงกับภาคเอกชน อาจจะภายใต้สวก หรือกรมอื่นๆที่มี งานด้านวิชาการที่อาจจะต้องเอา ข้อมูลจากภาคเอกชนเข้ามาร่วมทำการวิจัย ด้วยกันเพื่อพัฒนาศักยภาพของสินค้าเกษตรไทยนะคะให้ไปสู่ตลาดโลกได้มากขึ้นอยากจะฝาก ผู้ที่เข้าร่วมหลักสูตรและผู้บริหารหลักสูตรได้เข้ามามีส่วนร่วม ในการที่จะทำให้เราบรรลุเป้าหมายของเกษตรมูลค่าสูง แล้วก็เกษตรยั่งยืนท้ายที่สุด เป้าหมายปลายทางของกระทรวงเกษตรก็คือทำไปเพื่อ ให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรดีขึ้นนะคะ เราก็หวังว่าหลักสูตรนี้จะมาช่วยพี่น้องเกษตรกร อีกหลักสูตรหนึ่งที่จะทำประโยชน์ให้กับภาคการเกษตรไทยขอบคุณค่ะ
ในส่วนของการจัดหลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูงหรือวกสนะคะก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะแล้วก็ทางมูลนิธิเกษตราธิการนะคะและก็สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนนะคะวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือเพื่อเป็นการขับเคลื่อนภาคการเกษตรของไทยตามนโยบายของที่ทางท่านรัฐมนตรีได้นำกล่าวเรียนไปในเบื้องต้นตะกี้นะคะค่ะแล้วก็เพื่อจะให้เกิดการที่จะ หลักสูตรนี้นะคะให้เป็นผู้นำในด้านของการเกษตรและอาหารในระดับนานาชาตินะคะที่จะส่งผลในเรื่องของการสร้างรายได้นะคะเพิ่มโอกาสให้กับประเทศนะคะรวมถึงตัวเกษตรกรแล้วก็วัตถุประสงค์หลักหนึ่งอันนึงนะคะของหลักสูตรนี้เนี่ยการที่หลักสูตรนี้เนี่ยผู้เข้าร่วมการอบรมนะคะจะมีจากหลากหลาย ก็จะเป็นในระดับของผู้บริหารระดับสูงไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานราชการนะคะหน่วยงานของภาคเอกชนนะคะแล้วก็มีเกษตรกรผู้นำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะสร้างในเรื่องของเครือข่ายในการที่จะมาดำเนินการหรือร่วมกันคิดร่วมกันทำแชร์ประสบการณ์ต่างๆนะคะของแต่ละองค์กรหรือของแต่ละด้านนะคะประสบการณ์ที่สำคัญของผู้บริหารในหน่วยงานนะคะมาช่วยในเรื่องของการที่จะมาผลักดันตามตัวนโยบายนะคะไม่ว่าจะเป็นนโยบายของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรหรือนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะในส่วนของการ อบรมในหลักสูตรนี้นะคะก็จะพยายามมองในเรื่องของการครอบคลุมทั้ง 6 โมดูลนะคะว่าหลักสูตรวกสนะคะจะเป็นกลไกสำคัญของกระทรวงเกษตรในการจะต่อยอดภารกิจในด้านของการส่งเสริมพัฒนาภาคการเกษตรนะคะแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งและมีขีดความสามารถในการแข่งขันนะคะซึ่งก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะในการขับเคลื่อนภาคการเกษตรต่อไปในการที่จะทำให้การขับเคลื่อนภาคการเกษตรของประเทศไทยบรรลุ วิสัยทัศน์นะคะที่จะทำให้ประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ผมในนามของประธานมูลนิธิเกษตราธิการ ซึ่ง เป็นองค์กรหนึ่งหน่วยหนึ่งที่ร่วมกันจัดทำหลักสูตรวกส ซึ่งมีสำนักปลัดกระทรวงเกษตรและก็สวกร่วมกันจัดมาเป็น เรากำลังจะเปิดรุ่นที่ 6 วันที่ 7 กุมภาพันธ์นี้ ตามที่ท่านรัฐมนตรีได้ มอบนโยบายว่าให้ใช้วกสเนี่ยเป็นเครื่องมือในการนำนโยบายของ กระทรวงไปขับเคลื่อนก็จริงๆตั้งแต่เราทำมาตั้งแต่รุ่น 1 จนถึงรุ่น 5 เนี่ยก็เป็นเครื่องมือสำคัญอันหนึ่งที่เมื่อกระทรวงมีนโยบายหรือทิศทางการขับเคลื่อนไปอย่างไร ส่วนนั้นก็จะไปใส่อยู่ใน หลักสูตรของวกสในการขับเคลื่อน ซึ่ง ในหลักสูตรของวกสจุดเด่นอันหนึ่งก็คือ มีผู้ที่มาเข้าเรียน ในหลักสูตรจะประกอบด้วยข้าราชการของกระทรวงเกษตร ข้าราชการ นอกกระทรวงเกษตร แล้วก็หน่วยงานองค์กรสื่อมวลชน องค์กร ศาลองค์กรอะไรต่างๆ ส่วนหนึ่ง แล้วก็ภาคเอกชน การใช้ตัวหลักสูตรวกสเป็นตัวขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวง ก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะเป็นผู้สร้างคุณูปการในการพัฒนาภาคเกษตรของประเทศ
หลักสูตรวิทยาการการเกษตรระดับสูงนะครับ หรือชื่อย่อวกส จัด อบรมขึ้นเพื่อที่จะ พัฒนาศักยภาพของผู้นำด้านการเกษตร เพื่อที่จะเสริมสร้างองค์ความรู้ด้านการเกษตรในระดับสูงครับ รวมถึงส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน รวมถึงภาคประชาสังคมครับ ทั้งนี้เนี่ยเพื่อให้การขับเคลื่อนเรื่องของการพัฒนาภาคการเกษตรของประเทศ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดความยั่งยืน โดยเฉพาะการ มีงานวิจัยและพัฒนาเพื่อ สร้างมูลค่าให้กับภาคการเกษตรด้วย
และ2 1ยิ้มค่ะ โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ